สวัสดีครับผม วันนี้ก็จะมาดู วิธีการติดตั้งร่มนะครับร่ม กับ ให้กับโทรศัพท์ที่ติดตั้งไว้บนมอเตอร์ไซค์ นะครับ อันนี้เป็น Honda Click นะครับ วิธีการติดตั้งร่มกันเองแบบบ้านๆนะครับ แบบงบประหยัด ผมจะติดตั้งในลักษณะอย่างนี้นะครับ ผมใช้เหล็กรูเนาะเหล็กรูที่มีขายกันทั่วไปตามร้านอะไหล่ก่อสร้างนะครับ ก็เวลาเราซื้อร่มนะครับ ร่มนี่ซื้อทางเว็บนะครับ จะถูกมาก ราคาก็ถ้ามีเหล็กพวกนี้ด้วย พร้อมร่มนะครับ ก็จะประมาณ หนึ่งร้อยนิดๆนะครับหนึ่งร้อยนิดๆแต่ถ้าเราซื้อแต่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ มันก็จะมีตัวนี้แถมนะครับ ตัวนี้ลองเข้าไปดูในเว็บได้นะครับ มีตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวก้านร่มนะครับ ก็จะประมาณแปดสิบกว่าบาทนะครับ แต่ถ้าซื้อร่มเนี่ยร่มนี่สี่สิบกว่าบาท เฉพาะร่มนะครับ อันนี้เราซื้อมาแค่อันเดียวพอ ส่วนร่มนี่เราซื้อเผื่อไว้ก็ได้สักสองสามอัน เพราะว่า มันตากแดดตากฝนมันอาจจะกรอบ อายุการใช้งานก็นานอยู่นะครับ ผมใช้นานเลยนะครับ เป็นปีนะครับกว่ามันจะขาดกว่ามันจะผุ นะครับ เนี่ยผมทำไว้สองอัน แข็งแรงมากนะครับ เนี่ย คันนี้ด้วย ผมมีสองคันนะครับ เนี่ย อันนี้เป็น Honda Click อันนี้เป็น Honda Wave เวฟปาวานรุ่นแรกนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ทั้งสองคัน โอเค เรามาดู เนี่ยผมใช้เหล็กคู่นะครับสองอัน ใช้เหล็กคู่สองอัน แต่เพิ่นอ่ะอีกอันหนึ่งอ่ะ ผมมีไม่พอผมได้ตัด ผมเอาเศษมาต่อกันนะครับ เนี่ยเหมือนถ้าเป็นสองอันเนี่ยแบบนี้ครับเนี่ยยิงคู่เลยครับ เนี่ยสองอันใช้เหล็กคู่สองอันนะครับ มันทำให้หนา นะครับสองอันประกบคู่นะครับ แล้วก็เจาะน็อต มันจะแข็งแรงมากเลยนี่ครับเห็นไหม แทบไม่ขยับเลยนะครับ โอเค คราวนี้เรา เรามา ผมมาสาธิตกะ Honda Wave แล้วกันเนาะง่ายดี เนี่ยเพิ่งติดตั้งได้ไม่นาน หลังจากที่เราติดตั้งโทรศัพท์เสร็จนะครับ เรียบร้อย เราก็มาดูว่า เราจะวางร่ม ที่อยู่บนบนมอเตอร์ไซค์ด้านหน้าเนี่ย เราจะวางวิธีแบบไหน ถ้าเราวางตรงกลางมันก็จะ แล้วแต่คนถนัดนะครับ บางคนก็วางทางด้านขวานะครับ ด้านขวาคือด้านนี้ บางคนต้องวางด้านซ้าย แต่ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นนะจะวางด้านซ้ายนะครับ เอาส่วนใหญ่แล้วกันเนาะ วางด้านซ้ายผมก็ด้านซ้ายเหมือนกันนะ โอเค แล้วทำไมถึงถามว่าทำไมไม่ใช้อันเดียว การใช้อันเดียวเนี่ยมันคือมันบาง มันจะสั่น เวลาเราขี่มันจะสั่น มันจะสั่นแบบติ๊ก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 อันนี้ผมเลยต้องทำเป็นคู่ ทำเป็นคู่มันเราก็เหมือนกับเหล็กมันหนานะครับ เหมือนเหล็กมันหนา มันจะแน่นนี่ครับ เห็นไหมครับ ดันแทบดันไม่ได้เลยเห็นไหมครับ ก็ประกบคู่เลย และไอ้ตัวที่เขาแถมมาเนี่ยก็สอดใส่ในกระจก สอดใส่ในกระจก แล้วกระจกนี้เสียบลงไปในจะมันจะเป็นแบบขึ้นมาพอดีแล้วครับ เวลาเราไปซื้อมาเนี่ย แล้วซื้อมาแล้วอ่ะ คุณอาจจะนึกภาพไม่ออก ถ้าถ้าซื้อมาแล้วพอเราถอดออกมาเราจะนึกภาพออกเลย อ๋อ ต้องใส่แบบนี้แบบนี้แบบนี้มันจะเป็นแบบเป๊ะของมันเลยนะครับ ถ้าซื้อมาแล้วนะครับ มันจะนึกภาพออกเลย นี่ครับ เหมือนกัน ติดตั้งเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ คราวนี้เราก็หาวิธีการวางร่มนะครับ เอาร่มวางไว้ด้านใน แล้วดูความสูงด้วยนะครับ ไม่เกะกะเรานะครับ เวลาเรานั่งขี่นะเนี่ย แต่กรณีของผมเนี่ย มันหดได้ นี่ครับ เนี่ยกลางละ เห็นไหม กลางแล้วครับ ของผมทำในลักษณะยืดหยุ่นได้เนี่ย ผมสไลด์ลงล่างนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูโอ้เนี่ยผมน็อตนี่ผมทำไม่แน่นนะครับเนี่ยมันหลวมเห็นไหมขยับได้เนี่ย เราก็เลื่อนลงได้นะครับ เห็นไหม มันก็จะต่ำ เวลาโทรศัพท์วางไว้ มันก็จะไม่สูงมาก แล้วก็เอียง เอียงไปด้านหน้าสักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อให้มันต้านลมเนาะ เดี๋ยวผมลองดูอารมณ์ในการขี่นะครับ นี่นะครับ เห็นไหม เนี่ยเวลาเราอารมณ์ขี่อย่างนี้ ใช่ไหมครับ โอเค นี่ครับ ไม่บังสายตาเราเนาะ เวลาเราขี่ อันนี้ก็เอาทำต่ำลงแล้วนะครับ เนี่ย เวลาเราขี่เราโทรศัพท์เราวางเห็นไหมก็จะขึ้นเหนือร่มเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ โอเคนะครับ อย่าดูด้านหน้ากันว่ามันเป็นยังไง เนี่ยด้านหน้ามันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เห็นไหม เห็นไหม ดูตัวอย่างนะครับ นี่ครับ อย่าให้มันโผล่มาทางทางด้านซ้ายมือเยอะนะครับ อย่าให้มันเลยกระจกนะครับ ให้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกว้างๆกัน นี่ครับ มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ เห็นไหมครับ อันนี้ผมร่มตัวนี้ผมทำขึ้นลงได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เปิดให้ดูนะ เปิดให้ดู อันนี้เก่าแล้วนะครับ นี่ เปิดให้ดู นะครับ ผมทำสไลด์ลงได้นะครับ ถ้ามันมันสูงนะครับนี่ก็ทำสไลด์ลงอย่างเงี้ย นี่ครับ เนี่ยทำให้มันต่ำลง ประมาณนี้นะครับ ให้มันเอียงไปข้างหน้าหน่อยนะครับ เพื่อให้มันต้านลมเวลาเราขี่ อ่าคันนี้นั่งได้โอเคตาเต้นั่งเลย ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างนะครับนี่ครับ นี่ครับ บางคนเขาใส่บาร์บาร์มันจะมีความแข็งแรงกว่านะครับ จะมีความแข็งแรงกว่า อันนี้ เอ่อ body รถมันเป็นในลักษณะเงี้ย ผมก็ใช้วิธีในการงอ มันมันมันสามารถดัดแปลงหรือ ดี ไอ วาย ได้นะครับ ให้มันมาแนบกับโทรศัพท์ที่สุดเนาะ โอเค ให้มันมาติดกับโทรศัพท์ให้มันเอ่อรับรูปเลยกับโทรศัพท์ อย่าให้มันติดมากกับโทรศัพท์นะครับ เดี๋ยวมันเวลาเราขี่ไปมันอาจจะมีความสั่นแล้ว เดี๋ยวมันจะ สั่นมาโดนโทรศัพท์ของเราที่อยู่ตรงด้านหลังตรงนี้นะครับ เนี่ย จะมีปุ่มตรงนี้อยู่ระวัง แต่ตัวนี้เพิ่มความแข็งแรงด้วยการซ้อนอีกเช่นกัน ถ้าใช้อันเดียวมันจะสั่นมาก แต่จะใช้สองอันคู่เนี่ย ถ้าใช้สองอันคู่เนี่ยมันจะแข็งนี่ครับ แทบจะไม่เด้งเลย ทั้งสองคันผมทำเหมือนกันนะครับ ผมทำเหมือนกัน เนี่ย อันนี้คือมันแนบกับโทรศัพท์เห็นไหม แนบขึ้นมาขึ้นรูปเลยเห็นไหมครับ ขึ้นรูปเลย คันนี้ก็เช่นกันครับ ผมทำแนบกับโทรศัพท์ เพื่อให้มันเพื่อให้โทรศัพท์อยู่ใน อยู่ตรงขาขาก้านร่ม ให้ได้มากที่สุดนะครับ ให้โทรศัพท์มันอยู่ตรงกลางคือหนึ่ง กันแดดกันฝน ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมให้ดูเนี่ยนะประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับ ประมาณนี้ครับเนี่ย โอเค โทรศัพท์ผู้ชายมาทำเป็นตัวอย่างเนาะ การติดตั้งไม่ยากนะครับ คุณสั่งมาแล้วคุณก็จะรู้ว่าควรจะติดยังไง เดี๋ยวมันมันมีอ่าเขาเรียกอะไรนะ ตัวยึดโทรศัพท์ ตัว อ่าตัวยึดอ่าก้านร่มมันจะมีอยู่สองสองล็อก ก็แถมไอ้ cable tie มาด้วยนะครับ ตัวมัดเนี่ย แถมมา โอเคนะครับ ไว้ คร่าวๆไว้เจอกันคลิปใหม่แล้วกัน ค่อยๆทำนะครับ ค่อยๆประดิษฐ์ มาถ่ายให้ดู มารีวิวให้ดู กัน นะครับ ไว้เป็นแนวทางให้กับคนที่กำลัง ติดตั้งนะครับ แต่ของผมแข็งแรงแน่นอนนี่ครับของผมแข็งแรงแน่นอน ไม่ขยับเลย ผมจะติดตั้งลักษณะนี้ อนาคตอาจจะใช้บาร์ก็ได้ครับ ใช้บาร์คู่ บาร์คู่นี่มันแข็งแรง แต่ว่ามันต้อง มันอาจจะไม่ได้ใช้ร่มหรือใช้ก็ได้ มา ดี ไอ วาย กันอยู่ดีนะครับ นี่ครับ โอเคนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม